เหยื่อเราเหยื่อเราก็จะปั้นประมาณแค่นี้นะฮะมิดโฟมมิดเล็กๆนะฮะ ประมาณนี้ โหเมื่อกี้สุดยอดเลยนะครับ คันนี้โน้มจะพุ่งลงน้ำเลยนะเมื่อกี้ ไม่โดนนะฮะ เอาใหม่ครับ สังเกตว่าฝูงปลานิลเข้าแล้วนะฮะ ดูง่ายๆเลยเพราะว่า เวลาเราตีเหยื่อลงน้ำปุ๊บมันจะมีคลื่นนะฮะมันจะมีคลื่นอยู่อ่าเหมือนเหมือนปลาวิ่งอ่ะ นั่นแหละคือครับฝูงปลานิลนะฮะ ปลานิลมันจะลอยอยู่อ่าช่วงประมาณกลางๆคลอง ตอนนี้นะฟุกมาถูกจุดแล้วนะฮะ จุดนี้มีปลานิลแน่ๆ <laughs> จริงๆคลองเปรมนี่ นานแล้วนะฮะที่เราฟุกไม่ได้มาทำคลิปนะส่วนมากก็ ตอนที่มาล่าสุดนะก็เรามา ตกชิงหลิวกันนะครับ แต่วันนี้เรามาเล่นตะกร้อหน้าดินนะครับ ไปครับตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะฮะ อย่างน้อย ก็มีอาการให้เราได้ลุ้นตลอดนะครับ สุดยอดนะ มาอีกตัวมาอีกตัว โอ้ใส่ดีอยู่ นี่ครับไซส์ที่สวยมาอีกตัว <laughs> ไปลงไหนครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เบ็ดคันเดียวเลยนะ
ไม่เดินมาหาก่อนให้เพื่อนดูอยู่โน่นมาลองดูเรื่อยๆจะเป็นหมายวิ่งแล้ว
อ๋อ ตกอยู่ช่วงไหน
อยู่ตรงโน้นบ้านสีส้มเขานู่นแหละ
โอ้หมายดังเลยนะ
ไม่ดังไม่กินแล้ว
ไม่กินแล้วเหรอ
ไม่ค่อยกินนะเงียบอยู่นั่นหลายๆคนเงียบไปหนีไปหลายคนนั่น
ผมว่าเหยื่อมันเยอะไปมั้งปลาไม่รู้จะกินเหยื่อใครบ้างอ่ะ
ครับ
มีส่วนนะ
สงสัยลุงวินเอาไปหมดแล้วมั้ง
ใช่
บริหารในทางที่ดีอาจจะลุงวินเอาไปหมดแล้ว
ใช่เมื่อวานเขาเล่นไปเยอะเลยดิ <laughs> เพียบเลยอ่ะ
ครับ น่าจะ ลงกับปลามันไปอยู่ไกลไหมครับ
นี่ครับ ใสสวยๆเลย อะไรนะครับ
ลงได้
ครับ
ลงประปาเขาลงมันไกลไหม ไอ้ที่สูบน้ำประปาอะไรเขา
อ๋อนี่ขี่ไปนิดเดียวนี่จะถึงแล้ว เลยไอ เลยตรงครัว ไอครัวนาครัวนาริมคลองไปอ่ะหน่อยเดียวเองเนี่ยเรามองไปก็เห็นแล้ว
ตรงร้านนาริมคลองอะไรนะนะตรง
ใช่ใช่เลยไปหน่อยเดียวก็ก็เป็นโรงสูบน้ำประปาตรงนั้นน่าจะคนเยอะเหมือนกันนะ
ตรงด่าน
ตอนนั้นปลาก็กินดีเหมือนกัน
เด็กน้อยก็บอกว่าคนเยอะเมื่อกี้
เหรอ โอ้เต็มเลยหมายดังนะแต่ตรงไอ้ครัวนานะก็น่าจะตอนนั้นก็กินนะแต่น่าจะมีคนอยู่มั้ง ผมก็ไม่ได้ขี่ไปถึงผมก็มามาตรงนี้ก็มาลงมั่วๆเลยตอนแรกใจอะวันนี้ว่าจะกะจะไปลงตรงไอ้นั่นแหละ
มาเมื่อ บ้านสีส้มเหรอ
บ้านสีส้ม <laughs> เต็มเลยคนก็เลยขี่เลาะเลาะไปเรื่อยมาเจอตรงนี้อ้าวลองดู แต้มที่สามแล้ว
ลอง ลองแถวๆนี้สักคันดูเดี๋ยวจะย้ายมาถ้ากิน <laughs> ผมมาตรวจสอบไม้ให้เพื่อนเฝ้าก่อนนะครับเออข้างๆกันได้แล้ว
ลองดูลอง
มาผมด้วย ว่าจะย้ายข้างเดียว อยู่นั่น ก่อนผมก็ทำหน่อยช่องแต่ขี้เกียจทำแล้ว ไม่ค่อยมีคนดูก็เลย บอกเลย
คลิปเดียวนะ
ครับ เข้า ยูทูบ
ขอ YouTube เหรอ
ที่ทำอะไรนี่
คลิปเดียว
คลิปเดียว ลองลอง
ทำยาก คลิปเดียวนี่ผมยังเปิดสร้างให้ได้เลยแล้วนะ <laughs> กินแต่ตอนไหนเนี่ย
ปลาอะไรครับ
อันนี้
อ๋อ
กินตอนโม้เมื่อกี้ นี่ครับ มาอีกตัวฮะ <laughs> แต่สวยๆปรินคลองเปรม กินจังหวะตอนที่กำลังคุยพอดีนะสายหย่อนเลยลองวัดดูนะครับ โดนนะ ถามหาปลาตะเพียนปลาตะเพียนก็มาเลย
นั่นไงเห็นไหมน่ะ
เห็นแล้ว
พี่เห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว
ก็มันก็ตัวใหญ่นะ
ใหญ่จริงมันลอยมาผมก็เลยเอาเบ็ดเขี่ยเข้ามา
เดี๋ยวส่งส่งให้เตรียมเตรียมเพื่อนดู
<laughs> ไปหลอกเขาอีกไงตัวใหญ่
ติดอะไรนะ
ฮะ
อะไร
ไม่รู้
หลอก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 
มันไม่ติดอะไรมันตายมันลอยมาใช่ป่ะตอนแรกมันมันก็พูดถึงมันยังไม่เน่านะ ตอนที่ลากขึ้นมา แต่ทีนี้มัน ก็เลยเออเอาวางไว้ตรงนั้น
หลอกหลอกหลอก
เออ
มันต้องไม่
เออดูดูเป็นคันเดียวไง
โอ้เอามากันเดียวว่า
เออ
ได้ตัวใหญ่
ไซโลเลย แล้วเขาบอกว่าตัวแข็งจัง
เดี๋ยวมาตกเพื่อน มาแถวนี้แหละดีกว่า จะลอง นี่ไง
<laughs>
เออ ได้อยู่
อันเดียว โอ้ย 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 ไม่อยู่ โอ้โห
อยู่ไหม ไม่อยู่ครับ
เออ โอ้พันพุ่งเลย
จุดกระดกเลย
อ่ะ
มาแถวนี้ดีกว่า
โอ้โห
ลอยมาดีกว่า
เนี่ยเปิดกล้องอย่างนี้ได้ช็อตเดียว พันพุ่งเลย
ผมฝากผมฝากไว้หน่อยนะคันนึง
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมมาผมมาเนี่ย ผมมาลงข้างๆนี่แหละ ตามมาตะเพียนก็เข้าปั๊บเลย
ทางโน้นตะเพียนปลานิลไม่เอาเลย
ไม่เอาเลย กินเงียบ
<laughs> คนเยอะ
ได้อยู่สามสี่ตัวมั้งอยู่นั่น แล้วก็นิ่งเลย
กินปลานิลมันก็กินเนี่ย
ผมชวนเขาหนีเขาก็ไม่บอกเขาบอกว่าผมเหยื่อไว้เยอะแล้วครึ่งซองแล้ว
อ๋อ
โอ้ผมหนีดีกว่าผมบอกนิ่งเกิน
เราเขาไม่มาเราก็มาคนเดียว <laughs> เรียกกันเรียกกัน โอ้ ไม่โดนอีกแล้ว เฮ้ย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  อันนี้ วัดครับ วัดสิครับปลาอะไรครับโอ้โห ปลานิลปลานิล มาอีกตัวฮะโอ้โห ใสสวยเลยนะ โอ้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  นี่ครับ ใสสวยเลยปลานิลโอ้โห บทจะมาก็มาแบบต่อเนื่องฮะ ตอนนี้นะเขาได้อ่า อ่ามาเจอน้าฟุกเมื่อกี้นะก็มาถามไถ่กันนะฮะว่าปลาเป็นยังไงบ้างฮะปลากินดีไหมอย่างเงี้ยเมื่อกี้เขาเอาเบ็ดมาหนึ่งคันนะฮะแล้วทีนี้ อ่า ลองลงเหยื่อดูแล้วปรากฏว่าติดปลาตะเพียนมาหนึ่งตัวนะฮะสุดท้ายต้องย้ายนะฮะตอนนี้ กำลังกลับไปเอาเบ็ดมาตกกับข้างๆน้าฟุกนะฮะ <laughs> ไปครับ ลุยกันต่อ หมันหมัน เอาละฮะ เอาสิครับก็เอาสิครับ ก็เอาสิครับ โอ้โห ว้าว ว้าว โอ้ โอ้ มาอีกตัวนะฮะโอ้โห นี่ฮะ ไสสวยอีกแล้วโอ้ อะไรมันจะขนาดนี้บันเทิงนะครับวันนี้ โอเคนะฮะมาอีกตัวฮะไซส์โบโบมาอีกตัวนะฮะโอ้โห ไซส์นี้ใหญ่มากเลยครับ <laughs> ตัวนี้เปิดกล้องไม่ทันนะฮะ ไซส์ค่อนข้างที่จะดีมากเลยฮะ ว้าว สุดยอดโอ้โห สวยงามครับสวยงาม ลุยกันต่อนะฮะตอนนี้ คันกลางๆมีอาการนะฮะสายหย่อน การตกตะกร้อหน้าดินนะฮะ ตกรอกสปินนี่มันก็ ดูธรรมดาไปนะฮะเราก็ต้องใช้รอกเบสนะฮะ รอกหยดน้ำนะครับในการตกปลานิลนะฮะ ไม่เหมือนใครนะฮะ แต่อาจจะมีบางอ่าบางคนอยู่นะฮะที่นะฟุกเห็นแต่ว่าเขาตกจริงๆเขาก็ตกแค่คันเดียวนะฮะ แต่นี่นะฟุกเล่นมาทั้งหมดสี่คันเลยนะครับจริงๆเอามาอีกคันหนึ่งนะฮะเอามาห้าคันนะครับ แต่ว่า ประกอบลงแค่สี่คันพอนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็เงียบๆฮะ เป็นไงบ้างฝั่งโน้นได้ปะ
ทำไมมันเงียบเหลือเกิน เดี๋ยวนี้ทำไมกินดีอยู่
ฮะ
เดี๋ยวนี้ก็กินดีอยู่ของพี่
มันตอดยิบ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 อยู่แต่ว่ามันไอ้นั่นน่ะ
ยิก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 
ใช่ น่าจะเป็นปลาตะเพียนนะดูแล้ว
ได้ปลายิงตัวหนึ่ง
แต่พูดถึงว่าถ้านานๆอ่านานๆทีกินแล้วไซส์ที่ได้มาล่าสุดนะ <laughs> โอ้โหอย่างนั้นยอมยอม <laughs> ยอมนั่งรอ
สงสัยจะได้อะไรนะ ขี้เหล็กเหรอวันนี้
มันไม่มียอดเลยดิ
ข้างหลังเรา
เยอะเหรอ
ไม่รู้เห็น ขี้เหล็ก ขี้เหล็กไปแกงดีกว่ามั้ง
เนี่ยตรงที่รถกระบะจอดกับตรงนั้นน่ะ
เนี่ย
ไม่เคยว่างไงนะ
ไม่เคยว่างเลย
ใช่
เป็นแกตกตรงนั้นแกตกสายหย่อนหย่อนนะ แกตกสายหย่อนเหมือนเอา ตะกร้อวิ่งมีตะกั่วหรือเปล่า
ตรงไหนอะ
ตรงนั้นแหละผมจอดดูอยู่เป็นสายหย่อนหย่อนไม่ได้ตึงสายเลยนะ
เหรอ
ตีตีตีแกก็บอกแกเพิ่งมานะตรงนั้นน่ะ
เขาได้ไหมถามไหม
แกก็บอกเพิ่งมาได้สามตัวแล้วแกบอก มานานเนี่ยครับเพิ่งมาเออ ตรงนั้นมัน ติดตาเอกก็แกก็บอกตกประจำเลยตรงป้ายเหลืองๆน่ะแกบอกหน้าบ้านแกแกตกตลอด ป้ายเหลืองๆ
ไม่ใช่เอกไม่ใช่เอกขายเหยื่อใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนละเอกใช่ปะ
คนละเอก
ถ้าเอกงั้นนะเขาจะตกชิงหลิว เขาจะตกตรงนั้นแหละตรงที่รถกระบะจอดนะแต่ว่าเขาจะตกไอ้ฝั่งตรงข้าม
ไม่ใช่แกใช้เหยื่ออะไรลุงจงหัวตาลนี่แหละ
เหรออันนี้เหยื่อลุงเล็ก เอกเหยื่อลุงเล็ก
เมื่อกี้อยู่กับคิงไซส์ก็ไม่กินเลยอยู่ตรงบ้านส้ม
เหรอ <laughs>
แกบอกว่าเหยื่อเพื่อนแกปั่นให้คิงไซส์
เหรอ
ปั่น
เขาเงียบเหมือนกัน
ครับเงียบเหมือนกัน
เจอเหยื่อลุงวินได้ยังไง
<laughs> ดับแล้ว
<laughs> เฮ้ยแต่จริงๆนะเห็นเขาไปตกทุกที่เขาก็ได้นะ
ใช่
ไปตกตรงไอ้นั้นตรงไอ้ทำอะไรนะโรงสูบน้ำอ่ะเขาก็ได้แล้วเขามาตกตรงนี้เขาก็ได้เอ้า
ไป ลงเป็น
โอ้สุดยอดเลย
เหยื่อเขาดีจริงๆ ผมว่า
เหยื่อเขาถุงเท่าไหร่ ไม่เคย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เคยซื้อใช้
น่าจะห้าสิบแล้วมั้ง แต่ก่อนในพานหมงเนาะแถวๆเนี้ย
ใช่
พานหมง
นี่ฮะ โอ้ มาอีกตัว ใสสวยๆกันเลยนะครับ นี่ฮะว้า ใสที่สวยมาอีกตัวฮะนินไซโบโบฮะ สุดยอดครับ เมื่อกี้น่าจะกดถ่ายไม่ทันนะครับแต่จริงๆก็กดเลยครับแต่กล้องมันเปิดไม่ติดนะ นะมาแล้ว ก็เสียดายฮะก่อนที่จะได้ตัวนี้มาก็มีตัวหนึ่งครับที่หลุดไปก็ไซส์ประมาณอ่า ไซส์ประมาณเท่ากันเนี่ยฮะหลุดไป ถึงจะกินห่างตัวนะฮะแต่ว่าไซส์ได้เรื่องนะครับผม นี่ครับโอ้โหก็โอเคนะฮะสำหรับทริปนี้นะฮะก็คงต้องจบคลิปเพียงแค่นี้นะฮะเดี๋ยวเราไปสรุปผลปลารวมของทริปนี้กันดูนะฮะว่าวันนี้อ่านะฟุกจะมีผลปลารวมกันมากน้อยนะแค่ไหนกันนะฮะสำหรับวันนี้เรามาตะลุยหมายคลองเปรมนะฮะมาตกตะกร้อหน้าดินนะฮะเบ็ดแค่สี่คันวันนี้ก็ถือว่า ปลากินห่างตัวแต่ว่าไซส์ปลาไม่ธรรมดานะฮะสมคำร่ำลือจริงฮะหมายคลองเปรมครับเดี๋ยวเราไปดู ผลปลารวมของน้าฟุกทริปนี้กันดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงฮะไปไปดูผลปลารวมของเรากันเลยนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปดูผลปลารวมของทริปนี้กันเลยนะฮะน้าฟุกก็ยกขึ้นมาให้ดูแล้วนะครับผม มาดูทางนี้ดีกว่านะฮะ นี่ฮะ ผลปลารวมของเรานะฮะโอ้โห ดูปลานิลนะฮะ มีแต่ไซส์ขนาดนี้เลยนะครับผมวันนี้ โอ้ ไซส์ใหญ่เลยนะครับผม ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ ไซส์อย่างนี้หาไม่เจอง่ายๆแน่ๆฮะถ้าไปตกปลาคลองสองนะนี่ มีแต่ไซส์โบโบ้ฮะเลยครับ โอ้ ได้ไปประมาณสักกี่ตัวนี่ ก็เยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ นี่ครับ ผลปลารวมของเราในทริปนี้นะ นี่ครับ ผลปลารวมของเราในทริปนี้นะฮะ นี่ฮะ ปลานิลก็มีแต่ไซส์โบโบ้กันเลยนะครับวันนี้ โอ้ ไม่ธรรมดาฮะวันนี้ สุดยอดฮะ เป็นไงบ้างครับผลปลารวมของเราในทริปนี้นะฮะก็ไม่ธรรมดากันอีกเหมือนเดิมนะฮะทั้งที่วันนี้ปลาก็ค่อนข้างที่จะกินห่างตัวนะฮะแต่ว่า ปลาคลองเปรมช่วงนี้ค่อนข้างที่จะไซส์ดีๆทั้งนั้นเลยฮะปลานิลอย่างกับไซส์อ่าปลาบ่อเลยนะฮะไซส์โบโบ้ทั้งนั้นเลยครับที่ได้กันวันนี้นะฮะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนักตกปลาถึงมารุมกันอยู่ที่คลองเปรมนะฮะยิ่งวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ไม่มีที่จะลงเลยนะฮะเต็มไปหมดทั้งคลองเลยนะครับผม ก็โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจากลาท่านผู้ชมกันเพียงแค่นี้นะฮะใครเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะ Fluk fishing go ช่องเล็กช่องนี้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะว่านะฟุกจะพาไปตกปลากันที่ไหนนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายฮะ